You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะดูนี้เชิญทางพี่ปุ๊กเข้ามาอัปเดตในฝั่งของตัวปตท.กันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันและการประชุมโอเปกในวันนี้สวัสดีครับพี่ปุ๊ก
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับงั้นขออนุญาตพี่ปุ๊กอัปเดตตัวปตท.ก่อนเลยครับ
ครับปตท.เมื่อวานมี analyst meeting นะครับก็เรายัง maintain outperform นะครับ target price 43.1 นะครับยังมี upside อยู่ราวๆประมาณ 11% นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการอัปเดตนะครับประเด็นที่ยังเป็น pending issue อยู่ยกตัวอย่างเช่น ว่าปตท.จะเอายังไงในพม่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Total หรือ Chevron เนี่ยประกาศการ exit ออกจากพม่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปตท.ก็พูดค่อนข้างชัดว่าแหล่งก๊าซยานาเนี่ยนะครับเป็นแหล่งที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่านะครับ เนื่องจากคิดเป็นประมาณสัก 11% ของแก๊ส supply ในบ้านเรานะครับแล้วถ้าเกิดพม่าเนี่ยถ้าเป็นแก๊สพม่าทั้งหมดรวมแหล่งอื่นๆของสผ.เนี่ยคิดเป็น 15-16% ของแหล่งก๊าซในบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นกับแหล่งก๊าซในพม่าเนี่ยก็อาจจะกระทบภาคการผลิตไฟ ในบ้านเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มปตท.จะพยายาม smooth operation ของแหล่งให้ได้มากที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดในกรณีเลวร้ายว่าต้องหยุดซื้อจริงๆนะครับปตท.ก็มี facility ในการ รองรับ LNG นะครับที่จะ import เพิ่มเนี่ยเพียงพอต่อการผลิตไฟฟ้าได้นะครับโดยนอกจากนี้เนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับสวิตช์ก๊าซจากแหล่งทางภาคตะวันออกเนี่ยไปโรงไฟฟ้าทางด้านตะวันตกที่โดยปกติใช้ก๊าซจากพม่าเนี่ยผลิตไฟฟ้านะครับเพราะว่าตอนนี้ท่อก๊าซเส้นที่5เนี่ยเสร็จแล้วดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่า โอกาสไฟดับเนี่ยก็น้อยเพียงแต่ว่า cost เนี่ยเป็นเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับโดย EGAT เองเนี่ยก็ยังสามารถ run โรงไฟฟ้าน้ำมันเตานะครับหรือว่าน้ำมันดีเซลได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะ benefit ต่อ การขายน้ำมันดีเซลของโรงกลั่นในประเทศนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็คือมีการพูดถึงเรื่องของ EV นะครับที่ปตท.ร่วมลงทุนกับ Foxconn ก็จะ ทำการตัดสินใจการลงทุนนะครับในครึ่งปีแรกปีนี้แหละนะครับแล้วถ้าสมมติว่าตัดสินใจลงทุนเนี่ยจะเริ่มก่อสร้างเลยในครึ่งปีหลังเพราะว่าที่มีอยู่แล้วนะครับใช้เวลาก่อสร้าง 2-3 ปีเนี่ยสำหรับเฟสแรกเนี่ยก็สามารถผลิตได้ 50,000 ยูนิต ตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับ แบรนด์รถนะครับที่ส่วนใหญ่เป็นสัญชาติจีนที่จะสนใจจะใช้ MIS Platform ของ Foxconn นะครับแล้วก็มีการ sign MOU กันละนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคุยกับอีกหลายเจ้าที่ยังไม่ได้มีการ sign MOU แต่เชื่อว่าก็ได้รับความสนใจนะครับที่จะมาเข้ามาทำตลาดรถ EV ในประเทศไทยนะครับโดยในแง่ของแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่ชัดนะครับว่าจะใช้ของใครจะใช้ของ GPSC หรือเปล่านะครับเพราะว่าอยู่ในเรื่องของการศึกษาเทคโนโลยี ที่เหมาะสมกับร่วมกับ Foxconn นะครับ
พี่ปูครับแป๊บนึงนะครับพี่ ผมขอประโยคนี้ก่อนประโยคนี้สำคัญมากเลยปตท.เขา mention ถึงว่าเขาอาจจะไม่ใช้ของ GPSC ด้วยเหรอพี่ได้ด้วยเหรอครับ
ก็ได้ครับ
แล้วเราเล่นหุ้น GPSC ขึ้นมานี่คือต้องกังวลไหมครับพี่
ก็ขึ้นอยู่กับว่า ยังอาจจะยังไม่ถึงขั้นต้องกังวลนะครับเพราะ priority เนี่ยถ้าเทคโนโลยีของ
อา
GPSC เนี่ยในแง่ของแบตเตอรี่เนี่ย ทาง Foxconn ยอมรับแล้วก็ match เนี่ยเขาก็สามารถใช้ได้นะครับ
โอ้โฮ
แต่ถ้ามันไม่ match เนี่ย
โอ้โฮ
เนื่องจาก Foxconn เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเนี่ยและเขาต้องมีการรับประกันนะครับในแง่ของคุณภาพของแพลตฟอร์มโดยรวมเนี่ยมันก็อาจจะมีในเบื้องต้นในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะไปใช้แบตเตอรี่
อืม
ของคนอื่นได้ นะครับ
อื้อฮือ
แล้วก็รอให้เทคโนโลยีของทาง GPSC เนี่ย develop ขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้ GPSC ก็ยังไม่ได้มีโรงงานระดับที่จะมาป้อน โรงงาน Foxconn
อาใช่
โรงนี้ในประเทศไทยได้นะครับก็คงต้องช่วงแรกอาจจะซื้อเข้ามาก่อนแต่ช่วงในเฟสถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นการ
ๆครับ
develop ผ่าน GPSC ครับ
โอเคได้เลยครับ
ก็ อันนี้ก็ประเด็นนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ โดยในส่วนของอีกประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ LNG นะครับ Shipper License อันใหม่ก็คือพูดง่ายๆพูดถึง Gulf แหละที่ Gulf เนี่ย มีแพลนที่จะ import LNG เข้ามาแทนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้กระทบในแง่ของ volume นะครับเพราะสัญญามันผูกกันไว้แล้วว่าถ้าสมมติว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยไปซื้อก๊าซของคนอื่นเนี่ย จะถูก take or pay หรือว่า penalty นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของโรงไฟฟ้าใหม่เนี่ยนะครับของ Gulf เนี่ยที่จะขึ้น COD ในปีนี้ปีหน้าเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ได้ถูกเหมือนกับว่าถูกล็อกในเรื่องของ volume ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าเขาจะซื้อเนี่ยก็อาจจะกระทบในเรื่องของปตท.อาจจะต้องไปลดราคาก๊าซอาจจะกระทบ margin บ้างนะครับแต่ว่าเชื่อว่าโดยรวมเนี่ยในแง่ของ downside ของโรงไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยไม่มี downside นะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดกับโรงไฟฟ้าใหม่ โดยในแง่ของปตท.เองเนี่ย ก็พยายามจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคู่แข่งให้เป็นพันธมิตรก็คือตั้ง BU ใหม่เลยแล้วก็ไปร่วม co กันนะครับกับ shipper license ใหม่ๆเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิด synergy อะไรกันแล้วก็ผลกระทบต่อปตท.น้อยที่สุดนะครับ โดย Key Risk เนี่ยก็คือตอนนี้ราคาก๊าซราคาน้ำมันมันขึ้นราคาก๊าซเนี่ยLNG มันขึ้นสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน portion ของ LNG ที่ blend เข้ามาใน pool price ในบ้านเราเนี่ยมันจะขึ้นอย่างค่อนข้างมีนัยยะขึ้น 40-50% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
margin ของพวกโรงแยกก๊าซ margin ของการขายอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในปีนี้ก็มี upside เช่นเดียวกัน ก็คือไอ้พวกบริษัทลูกรวมถึง inventory gain ต่างๆเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ปตทมีแผนที่จะขาย core business ของเขาเนี่ยภายในครึ่งปีแรกปีนี้ก็อาจจะ book extra gain มานะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ยก็ยัง maintain outperform นะครับ target price 43.1 นะครับราคาหุ้นเนี่ยเพิ่งเทรด1เท่า book เอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ายังมี room ที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ ก็เลยยัง reiterate ตัว outperform rating สำหรับตัวปตท นะครับ
ครับ โอเคพี่ปูครับ <coughs> ผมถามนิดนึงคือแล้ว มากันในโทษครับมากันในประเด็นที่2ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะถามทีเดียวครับว่ามันเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับมากันในประเด็นที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วผมมาแชร์กับคุณฟังก่อนนะครับว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย action ของทางทหารหรือว่าทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยไม่ได้มีนัยยะนะครับความหมายคือก็ยังเป็นฝั่งที่รัสเซียก็ยังบุกเข้ามาในดอนบาสนะครับสองแคว้นหลักอย่างลูฮันแล้วก็โดเนสนะครับแล้วก็พยายามที่จะส่งทหารเข้าไปในเคียฟนะครับแล้วก็ในฝั่งของนาโต้นะครับด้วยความที่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาผมว่ามันก็ยังไม่มี action ใดๆเพราะว่าเขาจะรอพาเวลพูดเขาจะรอไบเดนเนี่ยแถลงในคืนวันนี้นะครับว่าจะมีการส่งทหารไหมตอบโต้ยังไงรวมถึงจะมีการแบนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้จริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของ action ต่างๆเนี่ยระหว่างฝั่งขวากับฝั่งซ้ายยังไม่ได้มีอะไรนะครับแต่เพียงแค่ว่าราคาน้ำมันดิบทองคำ bond yield แล้วก็หุ้นมันตอบรับเลย นะครับมากันในฝั่งของพี่ปุ๊ก่อนก็คือทองน้ำมันนะเมื่อวานนี้ขึ้นมายืนประมาณ107เหรียญนะครับเราถามพี่ปุ๊ก2มุมมุมแรกเลยคือ spread ของ WTI กับ Brent เนี่ยมันเริ่มแคบลงแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันส่งผลยังไงกับพลังงานบ้านเราไหมครับแล้วคำถามที่2เลยคือถ้าจะให้พี่ปุ๊เลือกนะครับตอนนี้มันก็จะมีเล่นพลังงานต้นน้ำมีเล่นโรงกลั่นหรือแม้กระทั่งถ่านหินเพราะตอนนี้เวลามันขึ้นเนี่ย commodity price ของ BCom ของ Bloomberg เนี่ยมันขึ้นยกแผงเลยพี่ปุ๊มอง 2-3 เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับในเรื่องแรกในเรื่องของ spread เนี่ยก็คงมีผลกระทบในแง่ของ spread ไอ้พวก light product กับ heavy product นะครับก็คืออาจจะทำให้ในเชิงของไอ้พวก
อืม
spread light product เนี่ย มันแคบลง นะครับ หมายถึง light crude นะครับมันแคบลงเมื่อเทียบกับ
อ่า
heavy product heavy crude นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของโรงกลั่นเนี่ย economic มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเชื่อว่าผลกระทบเนี่ยต่อโรงกลั่นเนี่ยยังเป็นเชิงบวกนะครับเพราะว่าในเชิงของ
อืม ครับ
inventory gain เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับการที่ มีการลดการซื้อแก๊สนะครับจากรัสเซียซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิด gas to oil switching ในยุโรป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เกิดการ gas to coal switching เหมือนกันในยุโรปนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลต่อไม่ว่าจะเป็น spread ในเรื่องของ gas oil ดูไบนะครับให้ปรับเพิ่มขึ้นส่งผลให้ราคา coal ปรับเพิ่มขึ้นรวมถึงส่งผลให้ราคาก๊าซ LNG ในภูมิภาคอื่นปรับเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ายุโรปเนี่ยพอลดการรับแก๊สจากรัสเซียเนี่ยก็ต้องไปซื้อแก๊ส LNG จากภูมิภาคอื่นซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็น LNG จากอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดัน Henry Hub เนี่ย gas price เนี่ยใน US เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ในเชิงของผลกระทบเนี่ยมันเลยดึงราคาพลังงานทั่วโลกขึ้นหมดเลยไม่ใช่เฉพาะน้ำมันนะครับ
อืม
ราคาโคก็ขึ้นราคา LNG ก็ดึงราคาแก๊ส ทั่วโลกขึ้นด้วยก็รวมถึงไอตัว Henry Hub นะครับ
อืมโอเคนะครับพี่ปูครับแล้วมาในประเด็นที่2ครับ <coughs> ก่อนที่ไปถึงประเด็นที่2ผมขอทวิสมาก่อน คืนนี้ <coughs> จะมีการประชุม OPEC นะครับพี่ปูคิดว่ามีโอกาสออก scenario ไหนบ้างครับและให้น้ำหนัก scenario ไหนครับ
ตอนนี้มีแค่เพิ่ม 400,000 บาร์เรลหรือเพิ่มมากกว่านั้น นะครับ
อ่า
เพิ่ม 400,000 บาร์เรลเนี่ยเป็นเคสที่ likely มากที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ OPEC ต้อง balance อำนาจ นะครับระหว่างเพราะว่าตอนนี้มันการขัดแย้งระหว่างพูดง่ายๆก็คือ
อืม
US กับรัสเซีย นะครับ
อืม
ถ้าไปเพิ่มแล้วทำให้ราคาน้ำมันปรับลดลงเนี่ย รัสเซียก็อาจจะโมโหแล้วก็ออกจาก OPEC Plus ได้ นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลไม่ดีเพราะว่า
อืม
OPEC Plus อาจจะแตกเลยแล้วก็พวก UAE พวกคูเวตอาจจะมาแบบผลิตเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญและอาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับลงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง balance ดีๆนะครับ
อืม
กับอีกอันนึงเนี่ยก็คือคง 400,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าคงไว้เนี่ยราคาน้ำมันมันก็ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่า มันค่อนข้างตึงในปัจจุบันเพราะว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยลดการซื้อนะครับตอนนี้น้ำมันรัสเซียกำลังวิ่งไปที่จีน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวใน
อืม
phase ถัดไปเนี่ยเราจะเห็น crude premium ทางฝั่งเอเชียเนี่ยกลับมาสู่ สภาวะปกตินะครับลองไปหาอ่าน
อืม
report วันที่25ได้นะครับของเรา Energy เนี่ยนะครับเรามีการวิเคราะห์ว่า flow มันจะไหลยังไงนะครับแล้วก็ recommendation หุ้นของเราเนี่ยก็คือคนที่ได้ benefit จากเหตุการณ์ รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยก็คือปตท.สผ.บ้านปูแล้วก็บางจากนะครับ3ตัวครับ
อืมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวผม <coughs> เปิดให้กับน้องคุณดูหนึ่งระหว่างนี้อ่ะผมถามคำถามที่พี่ปุ๊พูดมาเมื่อกี้เลยนะครับว่าแล้วสถานการณ์แบบนี้นะครับต้องบอกว่าขึ้นกันทั้งโลกเลยแก๊สก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นถ่านหินก็ขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะมาดูกันอยู่3ตัวนะครับนั่นก็คือ1สผ2โรงกลั่นอย่างตัวบางจาก3ถ่านหินอย่างตัวบ้านปูถ้าจะให้พี่ปุ๊แนะนำให้กับนักลงทุนเนี่ยนะครับเอาอย่างไรดีครับ
คือตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนมาตลอดว่ามันเป็นจิตวิทยา fundamental จริงๆเนี่ยถามว่ากระทบไหมเริ่มกระทบแต่ยังไม่ได้กระทบแบบ full sanction คือเนื่องจากเขามีการแบน ธนาคารรัสเซียออกจาก SWIFT เนี่ยบางทีเนี่ยมันทำให้การจ่ายเงินเนี่ยมันทำได้ลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการ
ใช่
switching ออกจาก energy source ที่มาจากรัสเซีย นะครับก็ตรงนี้มันก็เลยอาจจะ กึ่งกึ่งคล้ายๆ sanction ทางอ้อม
อืม
นะครับสำหรับภาคพลังงาน
ครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยมันก็เลยปรับขึ้นมา ถามว่ามองยังไงก็คือก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าตอนนี้ คนอื่นเนี่ยก็คือคนที่ใช้พลังงานส่วนใหญ่เนี่ยกำลังพยายามที่จะลดหาวิธีทางลดราคาพลังงานลง ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยIEA ก็มีการประกาศปล่อย strategic reserve ออกมา 60 ล้านบาร์เรลแต่ว่าตลาดก็ไม่รับเลยนะครับราคาก็พุ่งขึ้นมาแต่เชื่อว่าในระยะกลางเนี่ยเราอาจจะพอราคา shoot ไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนปี 2008 นะครับที่ราคาน้ำมัน WTI ขึ้นไปถึง 147 เหรียญแล้ว trigger recession นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความกลัวในเรื่องของ
อืม
recession มาราคาน้ำมันมันจะลงแรง นะครับ
แรงด้วย
ในขณะที่ physical จริงๆเนี่ยมันเกิดอย่างที่เมื่อกี้เรียนก็คือ gas to oil gas to coal switching เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ fundamental เนี่ยคนที่ได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโรงกลั่นแล้วก็ หุ้นถ่านหิน นะครับรวมถึง
อืม
LNG หุ้นที่เป็น LNG หรือหุ้นก๊าซใน US ดังนั้นเนี่ยแล้วไอ้หุ้นพวกนี้มัน valuation มันต่ำกว่า พวกหุ้น upstream โดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การตอนนี้หุ้นมันยังเทรดต่ำ book กันอยู่เลยทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ด้วยเหตุการณ์ที่มันเป็น sentiment play เนี่ยเราแนะนำให้เล่นหุ้นถูกดีกว่า
ปลอดภัยกว่า
นะครับ ใช่มันลงมันก็ลงไม่เยอะนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆราคาน้ำมันขึ้นไป120เหรียญแล้วอยู่ดีๆคนพูดแต่ recession กันแล้วราคาน้ำมันมันร่วงเพราะเวลารอบนี้เวลามันร่วงอ่ะมันจะไม่ได้ร่วงแบบวันละ 2-3% นะครับมันร่วงทีมันจะร่วงวันละ
ไปเลย
10% อย่างเงี้ย
อืม
นะครับเราขายหุ้นไม่ทันอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดคนที่มีเนี่ยมันต้องมีกำไรมาจากข้างล่าง
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีกำไรมาจากข้างล่างเนี่ยมันขายไม่ทันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราเลยเลือกหุ้นที่ถูกดีกว่านะครับก็เลยยังคงแนะนำตัวบางจากนะครับที่เทรดอยู่แค่ประมาณสัก
ใช่ ใช่ อืม
0.8 เท่า price per book นะครับได้
อืม
benefit โดยตรงเพราะเขามี E&P กับ ในยุโรปเลยนะครับ
ใช่
แนะนำบ้านปูเทรดอยู่ 0.9 เท่า 0.9 เท่า price per book นะครับ
อืม
ที่เขามี operation ของ ก๊าซในอเมริกาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ benefit จาก แก๊สยุโรป switching มาแก๊สอเมริกา นะครับส่งออกผ่าน
ครับ
LNG เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเน้นตรงนี้ส่วนสผเนี่ยใครมีอยู่
อืม
high risk speculate
Let profit run
ก
อืม็
speculate ไปหรือใครที่เป็น
อืม
low risk let profit run ไปนะครับ
ครับ
ก็ไปเล่นตัวถูกดีกว่าครับ
โอ้โฮชัดเจนมากนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่คุณอาร์มคุณอาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอมสวัสดีครับนักลงทุน
โอเคครับเชิญเลยครับสำหรับตัว CENTEL
ครับก็วันนี้นะครับเรามีการอัปเกรดนะครับ CENTEL นะครับ target price จาก 41จาก 37.71 นะครับขึ้นมาเป็น 41.55 นะครับแล้วก็ maintain เป็น outperform rating แล้วก็ยังเป็น top pick ของเราสำหรับในกลุ่มท่องเที่ยวอยู่นะครับ เมื่อวานทาง CENTEL มี analyst meeting นะครับก็ guidance เนี่ยค่อนข้าง bullish นะครับค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับโดยบริษัทเนี่ยตั้งเป้าว่ารายได้ของฝั่งธุรกิจร้านอาหารเนี่ยจะกลับมาเท่ากับปี 2019 นะครับในปี 2022 ที่ 12,000 ล้านนะครับขณะที่ในขาของโรงแรมเนี่ยก็คาดว่าในฝั่งของ occupancy rate เนี่ยจะขึ้นมาเป็นประมาณสัก 40-50% นะครับ ทีนี้เนี่ยมา recap ในช่วงของ 2 เดือนแรกของปีนี้กันก่อนละกันนะครับก็ ในขาของธุรกิจโรงแรมในประเทศนะครับ 2 เดือนแรกเนี่ย occupancy เนี่ยอยู่ประมาณสักแถวๆ 21-22% นะครับก็ต้องบอกว่ายอมรับว่าปรับตัวลงนะครับจากไตรมาส 4 ที่อยู่ 27% นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับในช่วงที่เกิดเดลต้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ย occupancy เนี่ยอยู่แค่ 7-12% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถบอกได้ว่า impact ของโอมิครอนเนี่ยมีความรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับที่กระทบต่อในฝั่งของธุรกิจโรงแรมนะครับ ขณะที่ในส่วนของมาลดีฟนะครับก็ จริง occupancy ของมาลดีฟเนี่ยค่อนข้างดีนะครับในช่วงของ เดือน 2 เดือนแรกของปีนี้นะครับก็อยู่ระดับประมาณสัก 85% นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็จะมีconcern เกี่ยวกับเรื่องของคนรัสเซียนะครับซึ่งจริงๆแล้วคนรัสเซียเนี่ยคิดเป็น 17% นะครับของจำนวนนักท่องเที่ยวของประเทศมาลดีฟในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเราดูบนรายได้ของมาลดีฟเนี่ย บน โรงแรม CENTEL เนี่ยจริงๆแล้วCENTEL เนี่ยมีรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยอยู่ประมาณสัก 7% นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมาเฉพาะ operation ในมาลดีฟนะครับถ้าเกิดเรามา blended ทั้งพอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก 2-3% เท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีสัดส่วนที่สูง ขณะที่ฝั่งของ food นะครับคือต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ รายได้เนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงในเชิงของ year on year เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราดู bottom line เนี่ย เขา turn จากขาดทุนเนี่ยขึ้นมาเป็นกำไรได้นะครับถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยจะลดลง ซึ่งอันนี้เนี่ยหลักๆก็คือจะมาจาก cost saving เลย ถ้าเกิดเราไปดูในขาของ ความสามารถในการทำกำไรนะครับอย่างตัวของ gross profit margin เนี่ยในปี 2021 เนี่ยอยู่ถึงระดับประมาณสัก 59%นะครับบนธุรกิจร้านอาหาร แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับปี 2019 เนี่ยเขาอยู่ประมาณสัก 52%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 7%ที่ดีขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยคือมาจาก cost saving นะครับแล้วเราเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถ maintain ต่อได้ เราเลยมีการปรับประมาณการนะครับปี 2022 เนี่ยเดิมทีเราคาดว่าจะขาดทุน 490 ล้านนะครับตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับเป็นปีนี้เนี่ยเราคิดว่า CENTEL น่าจะกลับมาเป็นกำไรได้แล้วนะครับที่ 34 ล้านบาทนะครับแล้วก็
อืม
มีการเพิ่มประมาณการ กำไรนะครับปี 2023 เนี่ยขึ้นประมาณสัก 10% นะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็ทำให้มัน reflect ไปถึง target price ของเรานะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับมาเป็น 41.55 ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก earnings revision นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีการ re-rate ตัวของ EV EBITDA multiple นะครับจาก ค่า average เนี่ยขึ้นมาเป็น 0.5 SD เหนือค่าเฉลี่ยครับ
ครับ คุณอาร์มผมถามนิดนึงภาพตรงนี้เนี่ยนะครับคุณอาร์มคิดว่ามันจะสะท้อนมาทั้งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเลยไหมครับหรือแม้กระทั่งมินท์เนี่ยที่เรากำลังจะรอการประชุมนักวิเคราะห์ก่อนเนี่ยคุณอาร์มคิดว่ามันจะสะท้อนภาพไปถึงตัวมินท์ด้วยไหมครับ
ผมว่าบนธุรกิจโรงแรมเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีความแตกต่างกันมากนะครับคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันสำหรับโรงแรมในประเทศแล้วก็ในส่วนของมาลดีฟส์แต่ทีนี้เนี่ยมินท์เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของยุโรปนะครับซึ่ง
เออ
ไม่เหมือนกับ CENTEL นะครับอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า Impact เป็นยังไงแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยที่ผมคาดการณ์ไว้เนี่ยผมคิดว่ายังไง Q1 เนี่ยก็น่าจะเห็นการ soft ตัวลงนะครับจากไตรมาส 4 อยู่แล้วแหละแต่ทีนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่า degree กับ magnitude เนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนนะครับคราวนี้ฝั่งของ food เนี่ยจริงๆถ้าเกิดดู margin ของ food ของ Mint เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างทรงตัวนะครับแต่ว่าในขาของรายได้เนี่ยเขาอาจจะทำได้ดีกว่า CENTEL นะครับแต่ว่า CENTEL เนี่ยรายได้ถึงแม้ว่าจะหดตัวลงแต่ว่าพอมาถึงอัตราการทำกำไรเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยคือความแตกต่างกันนะครับก็แต่โดยรวมเนี่ยในแง่ของ bottom line เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับเป็นกำไรครับ
โอเคได้ครับคุณอามาคำถามสุดท้ายครับต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของ การ แบนของทางยุโรปและอเมริกานะอันนี้ผมนั่งไล่หลายแบงค์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Sberbank VTB นะครับแล้วก็หลายแบงค์ในฝั่งของทางรัสเซียเนี่ยเขาถูก การแบนนะครับหรือว่าทาง SWIFT เนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่อาจจะสร้างความเสียหายนะครับโดยตรงต่อ sector พลังงานนะครับแล้วก็การเงิน อย่างไรก็ตามนะครับ sector ที่น่าจะได้รับผลกระทบทางอ้อมด้วยก็คือ sector ท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยเวลามีการเดินทางออกมาจากประเทศเขามาท่องเที่ยวอยู่ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในมาลดีฟหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการโอนเงินเป็น payment นะครับออกมานะครับแล้วฝั่งเราก็จะเป็นฝั่งรับนะครับไอการที่มันแบน SWIFT เนี่ยมันทำให้การโอนเงินเนี่ยติดขัดแล้วก็ยากลำบากหรือแม้กระทั่งในกรณีเลวร้ายเนี่ยคือโอนไม่ได้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวเขาก็อาจจะมีการ cancel flight นะครับแล้วก็ฝั่งบ้านเราถ้าไม่ได้รับเงินมัดจำ deposit booking อ่ะบ้านเราก็จะมีการ cancel ด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้คุณอาร์มคิดว่าผลกระทบจากภาคการท่องเที่ยวลิงก์จากภาคของgeopolitical risk ลิงก์มาที่ฝั่งของ การ sanction SWIFT แล้วก็ลิงก์มาที่ฝั่ง sector ที่ 3 ที่อาจจะได้รับผลกระทบอย่าง sector ท่องเที่ยวเนี่ยคุณอาร์มคิดว่าผลกระทบมันจะรุนแรงเทียบเท่ากับการเงินแล้วก็พลังงานเลยไหมหรือคิดว่าผลกระทบจำกัดแล้วก็ถ้าได้รับผลกระทบโรงแรมไหนได้รับผลกระทบเยอะสำหรับการที่ท่องเที่ยวรัสเซียเยอะครับ
โอเคครับก็ เอาเรื่องของการแบนก่อนแล้วกันนะครับ so far เนี่ยคือจริงๆเพิ่งก็เพิ่งแบนกันไปนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เห็น impact อะไรนะครับก็ มีการพูดคุยนะครับกับบริษัทเรื่องของว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าแบบโดนแบนเนี่ยแล้วแบบไอ้ส่วนที่มีการทำ booking มีอะไรเงี้ยมันต้องมีการแบบ write off อะไรอย่างเงี้ยไปไหมเพราะว่าอาจจะเก็บเงินไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็ ตอนนี้เนี่ยทาง CENTEL ก็บอกว่าไม่ so far ยังไม่ได้เห็น impact อะไรนะครับ cancellation ก็ ยังไม่ได้กระโดดขึ้นมาเยอะๆนะครับก็ยังอยู่อะไรที่เรียกว่าเป็น ภาวะปกติอยู่ ทีนี้เนี่ยสัดส่วนรายได้ที่จะมาจากคนรัสเซียเนี่ยต้องบอกว่า มินท์กับ CENTEL เนี่ยไม่ได้มีเยอะทั้งคู่นะครับอย่าง CENTEL เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปว่าบน operation ในมาลดีฟเนี่ยอยู่ประมาณสักแถว 6-7% นะครับบนรายได้รวม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด take มาบน total portfolio เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ จะอยู่ประมาณสัก 2% นะครับของรายได้รวมนะครับที่จากคนรัสเซีย
อืม ครับ
สำหรับมินท์เนี่ยก็พอๆกันนะครับประมาณสัก
อืม
2-3% เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า worst case ก็คือว่าไม่มีคนรัสเซียเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมือนกับรัสเซียไม่ได้ เดินทางมาเที่ยวเลยเนี่ยผมคิดว่า impact เนี่ยดูแล้วก็อาจจะค่อนข้าง limit นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด read through ไปเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่ อาจจะ เป็น concern เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของการ reopening ของบ้านเรานะครับที่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยมีสัดส่วนเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ 8% นะครับ
อืม
ประมาณ 7-8% ของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงของ reopening นะครับซึ่งต่อเป็นอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้สัดส่วนตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ต้องคอย monitor นะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะไปหาตัวเลขข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเรามาจะ discuss กันได้อีกทีหนึ่งครับ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ
ครับขอบคุณครับ